ถ้าเราแจ้งขึ้นมา นะครับเราจะต้องดำเนินการตามกฎหมาย นะครับก็เพื่อการเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเห็นนะครับดังนั้นท่านตอนนี้เราก็เริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้านะครับกุมภาพันธ์เป็นต้นมาจนถึงสามสิบนะครับเมษายนอันนี้ขอห้ามเผานะครับมาโดยเด็ดขาดนะครับทรงคิดไว้นะครับเวลาจะเผาขี้เยื่อก็ยัง นะครับช่วงฤดูกาลห้ามเผา
หลายปีแล้วเด้อ
นะครับโดยเด็ดขาดนะครับแล้วก็แจ้งไว้ตัวนะครับเกี่ยวกับการ ห้ามเผานะครับในช่วงตั้งแต่ สิบห้านะครับกุมภาพันธ์จนถึงสามสิบ เมษายนนี้นะครับ
อ่า
ข้อที่สามนะครับเกี่ยวกับการคืนเงินนะครับของเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับทางประธานนะครับก็
โอคา
มานะครับแจ้งนะครับของผู้มีเงินเข้าของเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับของ
เวรมติ
ในขอบคืน
นิพุโตจตุวังภวสาวิทิโย
นะครับนับในวันเสาร์ที่สอง นะครับเมษายนนี้ นะครับ
วิวัชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเต
วันที่สองมีนานะครับวันที่สองมีนา ดังนั้นก็แจ้งไปตัวของที่ผู้มี
ภวัตวันต
เงินของเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับของ
รายโยสุขี
นะครับโดยการ
ขายุโก ภวะอภิวา
มา นะครับแล้วก็แจ้งประชาสัมพันธ์
สีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ไว้ นะครับ แต่เจ้าเรื่องมาประชาสัมพันธ์นะครับหนึ่งรอบนะครับเกี่ยวกับการทำบุญ นะครับสรงน้ำไหว้พระ
ภะลัง
นะครับแล้วก็สืบชะตานะครับของวัด เกศแก้วนะครับก็ในวันพรุ่ง